อันนี้ปัญหาที่ ถาดมัน ไม่กระดกนะ เราจะทำทำตามที่คุณแนะนำมานะ เปิดแล้วนะคะ เนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาเลยที่ตามที่คุณทำคลิปส่งมาให้ดู ไม่ได้มีปัญหาตรงนี้เลย งัดแรงเดี๋ยวก็ขาดหลุดแน่เลย ปัญหาไม่ได้เกิดจากตรงนี้ เพราะทุกอย่างตรงนี้ก็ปกติทุกอย่างปกติหมดเลย มาดูฟังก์ชันการทำงานของมันนะ test test ดูว่าหลังจากเรากระดกนี่แล้ว มันจะเป็นยังไง ดูนะ ความเหมือนเดิม <laughs> มันไม่หงาย เนี่ย มันค้าง อ่ะ เราต้องช่วยมัน มันก็ทำงานปกติเห็นไหม แต่มันอันนี้มันก็ปกติมันไม่ได้ค้างหรือว่ามันไม่ได้ตกอะไรลงไปเลยเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาตรงนี้เลย ก็สรุปว่ามันไม่ได้ใช่ มันไม่ได้เป็นตามปัญหาที่ทางบริษัทแนะนำมานะคะ แล้วมันจะเป็นปัญหาจากตรงไหน มันก็ต้องหากันต่อไป เดี๋ยวรอดูนะจนมันทำน้ำแข็งเสร็จ แล้วก็แล้วดูว่าการทำงานมันจะเป็นยังไง มันก็แค่ค้างเหมือนเดิมแหละ
นี้แล้วก็เทสได้เลย ไม่ต้องกลัว ก็คือเติมน้ำปกติแล้วก็เปิดฝา
มันไม่ได้ติดกับถาด ตามที่ ที่ช่างว่านะ ทุกอย่างมันโฟลว์หมด มันโฟลว์ มันติดอะไรสักอย่าง ฟังก์ชันอะไรบางอย่างแต่ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย คำสั่งการทำงานอะไรหรือเปล่าผิดพลาด เนี่ยติดแล้ว มันไม่ได้ อืมไม่ใช่เลย มันไม่ได้ติดอะไรกับไอ้ปุ่มกระดกนี่เลย ปัญหาคือมันมันดันไม่สุดของมันเอง ให้ดูอีกครั้งนะ มันไม่ได้ติดเลย จะกดเทสอีกทีนะ ดูนะ ลองดูถาดนะ มันไม่ ไม่ได้ติดอะไรเลย แต่ว่า คำสั่งการทำงานมันมีปัญหาอะไรสักอย่าง มัน ไปไม่สุด เนี่ยเอาอีกนะเห็นไหม อันเนี้ยเราไม่ได้ทำอะไรมันนะ ฟังก์ชันน่ะ มันก็ทำงานแบบเนี้ย คอยเย็นก็ทำงาน ระบบทุกอย่างทำงานปกติทุกอย่างเลยไอตัวกระดกที่ว่านี่ก็ปกติ ไม่ได้มาขัดหรือมันล็อกอะไรตรงตัวถาดเลย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตลอดเวลาทำอย่างนี้ทั้งวันวนทั้งวัน นี่เราไม่ได้ไปช่วยอะไรมันไม่ยอมกระดกเลย ทำให้มันกระดกขึ้นมามันก็ไม่มีน้ำในถาดมันก็ไม่ได้ทำน้ำแข็งไม่ได้ทำความเย็นมันก็เลยไม่ได้ผลิตน้ำแข็งออกมาได้มันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วใครจะมา <laughs> จับถาดกระดกทั้งวัน
ใส่ใส่ตู้เย็น แล้วก็ปิดรอคืนนี้ หนึ่งชั่วโมง ที่เสียบ ให้เราดัน ที่อะไรก็ตาม ถ้าตอนนี้ ขึ้นตรงหัวมาก่อนก็ได้ แล้วก็ ดันถาด ให้อยู่ใน แล้วก็จับ มันจะเข้า ซึ่งถาดจะสามารถ แล้วก็ ถ้าแก้ตรงนี้แล้ว ลูกค้าสามารถที่จะเสียบปลั๊กแล้วก็ลองใช้ดูเลยว่า ได้ปกติได้ปกติแบบนี้แล้ว ก็ก็ต้อง ไอ้ตรงนี้
เราดูฟังก์ชันการทำงานทุกอย่างตามที่ทางช่างของบริษัทแนะนำมานะ ปรากฏว่ามันไม่ใช่เลย เราก็จะ ดูอีก นะ เราคิดว่ามันเป็นที่ ระบบแผงวงจรเรื่องเป็นเรื่องซอฟต์แวร์มากกว่า มันไม่ใช่เป็นที่ฮาร์ดแวร์แล้ว แกะดูนะ ตึ้งออกมา ให้ดูแผงวงจรด้านในมันเป็นอย่างนี้หน้าตา ถอดออกมาแล้วนะสองหัวลองถอดดูเราจะดูหงายดู หงายจากความดูอุปกรณ์ของมัน มันเกิดปัญหาอะไรของมันกันแน่ ข้างหลังนี่ไม่เป็นไรเลย หรือเปล่า ดูให้ชัด นี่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 ข้างๆนี่ เห็นไหมเอ่ย มันไหม้นี่มันใช่ไหม ปัญหามันอาจจะเกิดจากตรงนี้เนี่ย หรือเปล่า มันไหม้ ปัญหาเกิดจากตรงนี้หรือเปล่าคะทางบริษัทคุณช่าง ว่าในแผงวงจรเนี่ยมันจะมีตัวสำคัญสำคัญคือรีเลย์สามตัวมันจะเป็นตัวควบคุมกับไฟฟ้ากระแสสลับตรงขั้วเนี่ยที่มันไหม้เนี่ย มันไหม้ไปแล้ว สามเส้นเนี่ย สีแดงเนี่ย มันควบคุมคอมคอมเพรสเซอร์ ของไอ้เครื่องทำความเย็นนี่ สีดำนี่มันควบคุม ไอ้ตัว มอเตอร์ มอเตอร์อันนี้ส่วนไอ้สีฟ้าเนี่ยควบคุม solenoid valve สองตัวเนี่ยมันคงจะมีปัญหา เป็นผลกระทบส่งต่อไอตัวโซลินอ่าตัวแผงวงจรเนี่ยแหละทำให้เกิดความ error การทำงานมันเอ๋อไปแล้ว นี่นะเนื่องจากบริษัท ไม่ไม่ได้รับประกันเรา รับประกันภายในหนึ่งอาทิตย์นี่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เครื่องมันจะเสียทันที แต่ทีนี้มันเสียแล้วทำไงดีล่ะ เราก็อยากจะคุยขอความกรุณาทางบริษัทเนี่ยช่วยเปลี่ยนแผงวงจรให้เราใหม่ได้ไหม หรือจะขายในราคา ครึ่งราคาหรือเต็มราคาก็ไม่ว่ากันนะแต่ช่วยส่งมาให้หน่อยเถอะ นะจะคิดราคาเท่าไหร่ก็ว่ามาหรือถ้ามันสุดสุดจริงๆถ้าคุณไม่ให้ไม่ขายไม่ประกันไม่ใดๆทั้งสิ้นเราก็ มีความจำเป็นจะต้อง จำเป็นจะต้องใช้มันอะขาดมันไม่ได้จะต้องก็เลยจำเป็นจะต้องเดี๋ยวต้องซื้อแผงวงจร Arduino มาสักแผงหนึ่งจากออนไลน์แล้วก็มาเขียน คำสั่งเองทำเองทำเองเลย แต่มันก็คงจะนานหน่อยแต่ก็จำเป็นจะต้องทำเพราะขาดเครื่องทำน้ำแข็งไม่ได้ เราก็จะต้องทำเองขึ้นมาล่ะ ก็จะได้เรียนรู้ การทำ เครื่องทำน้ำแข็งเองด้วยนะ ได้โปรดเถอะส่งมาให้หน่อยอย่าให้เราต้องมา เขียน คำสั่งใน Arduino เองเลยนะ ขอความกรุณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ